ตัวนี้นะคะเป็นผ้าเบรก ของนิสสันนะคะ NISSAN SUNNY B11 นะคะ รุ่นตามนี้เลยนะคะ FF 1300เขาจะเป็นเนื้อเมทัลลิกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดก่อนนะคะ ก็แกะออกมาแล้วนะคะ ถ้าเราแกะออกมาแล้วเราก็สามารถวัดได้นะคะ ว่าหน้าตาเหมือนกันเทียบว่าเหมือนกันไหมนะคะ แล้วก็วัด จะชัวร์ เหมือนที่เรามาซื้อหน้าร้านได้เลยนะคะ เหมือนเอาตัวอย่างมาซื้อได้เลย 108.5 มิลค่ะ ปีกตรงนี้นะคะ จากนั้นก็มาจับตรงนี้ข้างล่างนะคะ จับตามนี้เลยเวอร์เนียแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 95 มิลค่ะ แล้วก็ ผ่าศูนย์กลางนะคะ หน้ากว้างของผ้าเบรก หน้ากว้างของผ้าเบรกอยู่ที่ 34 มิล จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ 4 ชิ้นนี้จะหน้าตาเหมือนกันหมด 4 ชิ้นสำหรับ 2 ข้างนะคะ ล้อหน้า 2 ข้าง